สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เฮ็ดซุแนว Channel นะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับวิธีนะครับ cleaning หรือทำความสะอาดหัวหมึกนะครับ เครื่องปรินเตอร์นะครับ ยี่ห้อ brother นะครับ ว่า มีวิธีการยังไงนะครับ ที่จะให้ เครื่องปริ้นนะครับปริ้นออกมาให้ได้ละเอียดแล้วก็ ใช้งานได้ปกติครับ อันเนื่องมาจากสาเหตุนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะครับ ครับจากปกตินะครับ เครื่องปริ้นก็จะปริ้นได้ปกติ แต่ว่ามีการยกเครื่องปริ้น ไปใช้งานที่อื่นบ่อยๆนะครับทำให้หัวหมึกนั้น สกปรกนะครับ เมื่อปริ้นออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นนะครับ เพราะว่าเรามีการยกไปที่นู่นที่นี่ออก เมื่อมีการปริ้น test หรือเช็คนะครับ สีที่ได้ก็จะไม่ครบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาก็จะเป็น ไม่เนียนนะครับ เป็นขีดเป็นเส้นขาดอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นขาด ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมา แนะนำวิธีทำความสะอาดหัวหมึกนะครับ ให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูวิธีเลยนะครับ ครับลำดับแรกนะครับ เปิดขึ้นมามันก็จะเป็น หนึ่งร้อย normal นะครับ ให้เรากดไปที่เมนูนะครับ ก็จะขึ้นว่า ink นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ โอเคนะครับ แล้วเลื่อนไปที่ cleaning นะครับ cleaning แล้วก็กดโอเคนะครับ มันจะขึ้นคำว่า black นะครับ ก็คือจะเป็นการเทสสี หรือการทำความสะอาด สีดำนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเป็นขึ้นคำว่า color นะครับ จะเป็นการทำความสะอาด color นะครับ ถ้าเราจะทำความสะอาดทั้ง color แล้วก็ สีทั้งสีแล้วก็ ทั้งสีแล้วก็สีดำนะครับ ทั้งหมดเราก็ กดลงมานะครับที่คำว่า all นะครับ หลังจากนั้นก็กด โอเคนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับ เครื่องก็จะมีเสียงดังนะครับ ก็คือเริ่มทำความสะอาดเรียกว่า cleaning ทั้งหมดนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ประมาณ รอประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เราก็จะตัดภาพไปนะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้น complete แล้วก็ อ่า ขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกตินะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเทสนะครับว่า สีที่ออกมานะครับ จะออกมาครบไหมครับ เราก็ไปที่ เมนูนะครับ ก็จะขึ้นมาที่ Ink นะครับ กดโอเคครับ กดโอเค test print นะครับ กดโอเคครับ เราก็เลือกครับว่าจะ test แบบไหนครับ test แบบ Alignment นะครับ หรือเราจะ test แบบ Quality ครับ กดโอเคครับ กด Start ครับ แล้วก็มากดที่ Start ครับ เราเรามาดูกันนะครับว่าสีจะครบไหมนะครับ เราสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกันกับตัวแรก อ่า โอเคครับ สีออกมาแล้วนะครับ อ่า มีครบ นะครับ โอ้ ครบทุกเฉดสีนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ตัวแรกของเราเป็นยังไงนะครับ เปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวแรกครับ ก็คือ สีจะขาดไปนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ ก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะครับ แก้ปัญหาเมื่อเวลาที่เครื่องปริ้นของเรา มีสีขาดขาดแบบนี้นะครับ สีเป็นสีขาดนะครับ สีไม่ไม่เต็มไม่ชัดอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ